嗨，我又来了。今天给大家分享四十个生活中带不字的常用语。下面我们一起来学习吧。
不能，不可以。
ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้
你不能这样说他。
คุณว่าเขาแบบนั้นไม่ได้ คุณว่าเขาแบบนั้นไม่ได้
你不可以这样做。
คุณทำแบบนี้ไม่ได้ คุณทำแบบนี้ไม่ได้
不满意。
ไม่พอใจ ไม่พอใจ ไม่พอใจ
我对你今天的工作不满意。
วันนี้ฉันไม่พอใจการทำงานของคุณ วันนี้ฉันไม่พอใจการทำงานของคุณ
不知道。
ไม่รู้ ไม่รู้ ไม่รู้
我不知道他去哪里了。
ฉันไม่รู้เขาไปที่ไหนแล้ว ฉันไม่รู้เขาไปที่ไหนแล้ว
不在乎。
ไม่แคร์ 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 ไม่สนใจ ไม่สนใจ ไม่สนใจ
我不在乎别人怎么说我。
ฉันไม่สนใจว่าใครจะว่าฉันยังไง ฉันไม่สนใจว่าใครจะว่าฉันยังไง
不同意。
ไม่เห็นด้วย ไม่เห็นด้วย ไม่เห็นด้วย
我不同意这样做。
ฉันไม่เห็นด้วยที่เขาทำแบบนี้ ฉันไม่เห็นด้วยที่เขาทำแบบนี้
不用客气。
ไม่ต้องเกรงใจ ไม่ต้องเกรงใจ ไม่ต้องเกรงใจ
不用客气，随便吃。
ไม่ต้องเกรงใจ ทานตามสบาย ไม่ต้องเกรงใจ ทานตามสบาย
不够。
ไม่พอ ไม่พอ ไม่พอ
饭太少，不够吃。
ข้าวน้อยเกินไป ไม่พอทาน ข้าวน้อยเกินไป ไม่พอทาน
不错。
ไม่เลว ไม่เลว ไม่เลว
这风景真不错。
บรรยากาศที่นี่ไม่เลว บรรยากาศที่นี่ไม่เลว
不重要。
ไม่สำคัญ ไม่สำคัญ ไม่สำคัญ
这节课不重要。
วิชานี้ไม่สำคัญ วิชานี้ไม่สำคัญ
不公平。
ไม่ยุติธรรม ไม่ยุติธรรม ไม่ยุติธรรม
这样做不公平。
ทำแบบนี้ไม่ยุติธรรม ทำแบบนี้ไม่ยุติธรรม
不方便。
ไม่สะดวก ไม่สะดวก ไม่สะดวก
今天要加班，不方便。
วันนี้ต้องทำโอทีไม่สะดวก วันนี้ต้องทำโอทีไม่สะดวก
不容易。
ไม่ง่าย ไม่ง่าย ไม่ง่าย
这道题不容易。
คำถามนี้ไม่ง่าย คำถามนี้ไม่ง่าย
不应该。
ไม่ควร ไม่ควร ไม่ควร
我不应该说他。
ฉันไม่ควรพูดถึงเขา ฉันไม่ควรพูดถึงเขา
不需要。
ไม่ต้องการ ไม่ต้องการ ไม่ต้องการ
我不需要帮忙。
ฉันไม่ต้องการความช่วยเหลือ ฉันไม่ต้องการความช่วยเหลือ
不简单，不平凡。
ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา
这道菜不简单。
เมนูนี้ไม่ธรรมดา เมนูนี้ไม่ธรรมดา
不管。
ไม่สนใจ ไม่สนใจ ไม่สนใจ
你先走，不管我。
ไปก่อนได้เลย ไม่ต้องสนใจฉัน ไปก่อนได้เลย ไม่ต้องสนใจฉัน
不干净。
ไม่สะอาด ไม่สะอาด ไม่สะอาด
河里的水不干净。
แม่น้ำนี้ไม่สะอาด แม่น้ำนี้ไม่สะอาด
不用着急。
ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบ
车很快就到，不用着急。
รถอีกเดี๋ยวก็มา ไม่ต้องรีบ รถอีกเดี๋ยวก็มา ไม่ต้องรีบ
不明白，不理解，不懂。
ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจ
这道题我不明白。
คำถามนี้ฉันไม่เข้าใจ คำถามนี้ฉันไม่เข้าใจ
不合。
ไม่เข้ากัน ไม่เข้ากัน ไม่เข้ากัน
他俩性格不合。
นิสัยของเขาสองคนไม่เข้ากัน นิสัยของเขาสองคนไม่เข้ากัน